สวัสดีค่ะน้องแอลลี่ ภาพนี้สวยเป๊ะทำใจสั่นค่ะ ไม่รู้จะโฟกัสจุดไหนก่อนค่ะ เติบโตสมวัยสวยวันสวยคืนจริงๆค่ะสำหรับน้องแอลลี่ลูกสาวของอ่ำ อัมรินทร์และอดีตภรรยาจอย อัจฉรียาที่ตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งสวยและมากความสามารถได้พ่อกับแม่มาเต็มๆค่ะแถมยังเก่งรอบด้านทั้งการแสดงเดินแบบร้องเพลงเต้นรวมทั้งสำเนียงภาษาอังกฤษที่เป๊ะสุดๆค่ะเรียกได้ว่าสาวน้อยคนนี้ลูกไม้หล่นใต้ต้นชัดๆค่ะ และปัจจุบันค่ะน้องแอลลี่ก็โตเป็นสาวเข้าวัย 17 แล้วเริ่มมีผลงานในวงการมากยิ่งขึ้นเป็นที่รักของพี่ๆแฟนคลับมากมายค่ะเพราะความน่ารักขี้เล่นเป็นกันเองจนใครๆก็เอ็นดูค่ะแถมช่วงนี้สาวแอลลี่ก็ซุ่มซ้อมเต็มที่เพื่อจะได้มีผลงานดีๆออกมาให้แฟนๆได้ชมได้ฟังกันค่ะล่าสุดสาวแอลลี่ก็ได้ปล่อยภาพสวยๆแต่ที่ถูกโฟกัสคือขาที่เรียวงามนึกว่านางแบบมาเองค่ะบอกได้คำเดียวว่าสุดปังแฟนๆต่างกดไลค์คอมเมนต์ชื่นชมกันยกใหญ่ค่ะ